สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเกมเหมือนเดิมเลยนะคะ ที่บริษัทกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจจำกัดนั่นเองนะคะ แล้วก็สองคันวันนี้นะคะที่นำมาเสนอเลยนะคะ เป็นรถตู้นะคะ รถตู้แบบตู้ทึบนะคะ ก็เป็นรถตู้แบบว่ารับส่งเด็กนักเรียนนะคะ ประมาณนี้จะได้เห็นภาพกันนะคะ แต่วันนี้บอกได้เลยว่าสองคันวันนี้นะคะสองฟังอ่าสองล้ำนำสมัยนะคะ แล้วก็ไลฟ์สไตล์การใช้งานด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องเกมจะพาไปชมคันแรกกันเลยดีกว่านะคะ ว่ารถตู้คันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง แล้วก็ภายในเนี่ยจะสวยเรียบหรูขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะสำหรับคันแรก คันนี้นะคะเป็น Toyota Commuter เครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี นะคะ รถปี สองพันสิบห้า ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ส่งเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทเท่านั้น บอกได้เลยว่าคันนี้พร้อมใช้งานมากๆ ไม่ว่าจะส่งนักเรียนนะคะเอ่อเอาไปใช้ เอาไปใช้งานส่วนตัวนะคะ ใช้รวมกับครอบครัว พาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าจะรับเหมารับเหมาบุคคลเนี่ยนะคะนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนอ่าประมาณนี้เนาะนี่นะคะนี่นะคะ บอกแล้วว่ามันหลากหลายการใช้งานจริงๆนะคะสำหรับรถตู้ของเรานะเดี๋ยวจะพาไปชมกันเลยตั้งแต่ทางด้านห้องผู้โดยสารนะคะ ด้านฝั่งคนนั่ง ฝั่งคนขับ แล้วก็ทางด้านภายในเนี่ยมีอะไรที่แบบว่าน่าใช้งานกันบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะคันนี้จะเป็นฟิล์มสีดำนะคะ ทางด้านข้างรถเนาะส่วนรอบรถเนี่ยภายในก็โดยรวมแล้วฟิล์มจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วมาดูฝั่งคนนั่งก่อนดีกว่านะคะสำหรับฝั่งคนนั่งนี่นะคะ มีผ้าม่านให้หนึ่งชิ้นนะคะสำหรับฝั่งคนนั่งเนาะ นี่นะคะ แล้วก็มีที่เหยียบขึ้นลงนะคะ ได้สะดวกสบายเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเช่นกันนะคะ เป็นกระจกปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนฝั่งของคนนั่งเนาะผู้โดยสาร ตรงนี้ก็จะใส่ของได้นะคะ เล็กๆน้อยๆมีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กให้หนึ่งลูกนะคะ แล้วก็ฝั่งคนนั่งอีกหนึ่งลูกที่เห็นเนี่ยนะคะ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ อันนี้ก็มาวางให้ชมกันเฉยๆนะคะ ว่ามันสามารถวางได้ขนาดแก้วเยติเนี่ยนะคะ ยังวางได้เลยนะอ่านะคะ นี่สำหรับฝั่งคนนั่งข้างผู้ขับผู้ขับขี่นั่นเองเนาะเนาะว่า <laughs> สำหรับอ่าทางด้านห้องผู้โดยสารนะคะ นี่พามาชมกันแผนแท่นโอ้โห สุดหรูอลังการมากๆนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้า มีผ้าม่านนะคะ ทุกกระจกทุกตอนเลยนะคะ แล้วก็ทางด้านที่เหยียบขึ้นลงเนี่ยนะคะ เหยียบได้แบบว่าอ่าสะดวกสบายนะคะ ไม่สูงจนเกินไปที่เห็นลอยๆนะคะ ไม่ต้องสงสัยน้องเกมเนี่ยแหละค่ะเป็นคนเหยียบขึ้นไปถ่ายรูปเองฮะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าอยากชมรูปเพิ่มเติมหรือว่าส่วนอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยนะคะทักมาได้เลย ห้องเครื่องก็ชมได้นะคะ แต่ตอนนี้น้องเกมจะเปิดให้ชมลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้คนเปิดสองคนนะคะ น้องเกมเปิดคนเดียวไม่ไหวนะต้องขออภัยด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากชมรูปห้องเครื่องเนี่ยนะคะ หรือว่าทางด้านหน้ารถเนี่ยนะคะทักแชทมาได้เลย คอมเมนต์มาก็ได้นะ เดี๋ยวให้ทางทีมงานส่งส่งรูปแล้วก็รายละเอียดให้ดู สำหรับทางด้านหน้าตรงนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ใหม่ๆ ดูแบบว่าเรียบหรูแล้วก็หรูหรา มีระดับมากๆนะคะ อันนี้จะเป็นแบบลักษณะแบบหนังเนาะ นั่งก็ได้ใส่ของก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะใส่ของได้ ตรงนั้นจะเป็นช่องวางแก้วน้ำให้สองช่องนะคะ โดยรวมก็ตรงนี้ก็ทางด้านหน้าเนี่ยจะวางแก้วน้ำได้อยู่แล้ว ส่วนเบาะเนี้ยนะคะ พับขึ้นพับลงได้นะคะ เป็นได้อีกหนึ่งที่นั่งเลย รวมแล้วนะคะ รถตู้คันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด สิบสอง ที่นั่งนะคะ นี่ สะดวกสบายตามสไตล์แต่ละรุ่นแต่ละรูปแบบนะคะ นี่ ทางด้านฝั่งคนขับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเนาะ นี่นะคะ ทางด้านฝั่งคนขับก็ ฟังก์ชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเกียร์ด้านแอร์นะคะ ปรับได้หมดเลยตามระดับตามสรีระคนขับ เบาะก็เดินหน้าถอยหลังได้นะคะ บอกได้เลยว่ารถตู้คันนี้ ครบพร้อมใช้งาน แล้วก็ทางด้านฝั่งคนขับเนี่ยก็จะมีผ้าม่านอีกหนึ่งชิ้นเช่นกัน นี่ม่านหน้าต่างนะคะ ทุกตอนนะคะ นี่ พร้อมมาก พร้อมบรรทุก พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็พร้อมส่งโดยสารสุดๆเลยสำหรับทางด้านตอนแต่ละตอนนะคะ ทางด้านท้ายสุดเลยเบาะแยกเป็นสองที่นั่งนะคะ นี่สองที่นั่งแล้วก็หนึ่งที่นั่ง นี่แบบสองเบาะเลย แล้วก็ส่วนเบาะตรงกลางเนี่ยจะเป็นสามที่นั่งนะคะ ที่อยู่ทางด้านตอนที่สองเนาะ ตอนที่สามตอนที่สี่ก็จะเป็นสามที่นั่งนะคะ แยกกันสองกับหนึ่งนะคะ ลักษณะแบบนี้ รถตู้คันนี้นะคะ อย่างที่บอกไว้ตอนแรกเลยนะ ส่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทนะคะ ราคาก็ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เป็นรถตู้ปีสิบห้าเครื่องสามพันนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย นี่ โหดูดีมากๆนะคะ เดี๋ยวพาไปชมทางด้านท้ายดีกว่าสำหรับล้อของเขานะคะ เป็นล้อกระทะเดิมๆเลยจากโรงงานแล้วก็ยางสภาพเกรด A นะคะ ส่วนส่วนทางด้านท้ายเนี่ยนะคะ เห็นไหมเอ่ย อาจจะมืดนิดหนึ่งเนาะ นี่ เป็นสองที่นั่งแล้วก็สามที่นั่งนะคะ แล้วก็ทางด้านท้ายเนี่ยนะคะ วางกระเป๋าได้สัมภาระได้เล็กๆน้อยๆนะคะ ตู้ก็สามารถปิดได้เลยนะคะ นี่ให้ชมกันนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ หรือถ้าเกิดใครจะไปใช้อย่างอื่นก็ได้เหมือนกัน ถอดเบาะออกได้นะคะ ขนเสื้อผ้าบรรทุกเสื้อผ้าหรือว่าไปรับสิ่งของอะไรต่างๆเนี่ยที่แบบว่า รถตู้จุได้นะคะ ก็มันหลากหลายประโยชน์การใช้งานเนาะ แล้วแต่ว่าลูกค้าแต่ละท่านจะเอาไปใช้งานประโยชน์ด้านแบบไหนนะคะ นี่ คันนี้สวยๆเหมือนเดิม แล้วก็ออกรถกับเราตอนนี้นะคะสำหรับเดือนสิงหาคมโปรโมชั่นช่วยผ่อน แปด เดือนนะคะ แล้วก็ฟรีค่าดำเนินการเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ยังมีรับประกันหลังการขายทุกคันนะคะ นี่แถมประกันช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีเต็มเลยนะคะสำหรับทางด้านท้าย แล้วก็ทางด้านเอ่อเดี๋ยวให้ชมทางนี้เนาะ นี่นะคะ ทางด้านประตูหลังก็จะมีผ้าม่านเช่นกันนะคะ มีกระจกมองหลัง มีมือเปิดดึงนะคะ ได้สะดวกสบายแล้วก็สามารถปิดได้ด้วย นี่นะคะ ทางด้านกระจกนี้เนาะก็สามารถมองเห็นได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคนผู้ขับขี่นะ มองมาทางด้านท้ายนะคะ ก็จะส่องอยู่ลักษณะประมาณนี้นะ เขาจะเห็นได้ว่าท้ายของเขานะคะ ชนหรือว่าชิดวัตถุใดๆเกินไปหรือไม่อะไรประมาณนี้นะคะ มาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ สำหรับฝั่งคนขับเนี่ยนะคะ ก็ขึ้นลงได้สะดวกสบายเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เหยียบนะคะ เป็นบันไดตรงนี้เนาะเหยียบขึ้นได้สะดวกสบาย แล้วก็มีที่ล็อกเบรกล็อกคลัตช์นะคะ ระบบกระจกนะคะ ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ทั้งกระจกมองข้างแล้วก็กระจกหน้าต่างเลยนะคะ มีปุ่มล็อกปลดล็อกนะคะ ที่แผงประตูด้านฝั่งคนขับ แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็ใส่ของได้อะไรได้เนาะนี่หลากหลาย มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กอีกหนึ่งลูกนะคะ ทางด้านฝั่งคนนั่งแล้วก็คนขับเนาะ สำหรับเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาแบบนี้เลย นี่ ถ้าเกิดว่าใครชมภาพตรงนี้ไม่ชัดเจนนะคะ สามารถออขอชมรูปเพิ่มเติมได้ทางแชทของเรา คอมเมนต์มาก็ได้ หรือว่าส่งสติกเกอร์มาก็ได้นะคะเดี๋ยวทางทีมงานเนี่ยจะทักแชทกลับไปนะคะพูดคุยรายละเอียดกันเนาะนี่ ทางด้านหน้าจอคอนโซลก็ เล่นได้ทุกฟังก์ชันนะคะ วิทยุนี้ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ เล่นได้ แล้วก็ทางด้านแอร์เนี่ยนะคะ มีทุกตอนนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเนาะนี่ จะส่องให้ชมกันนะคะ นี่ทางด้านแอร์นะคะ มีทุกตอนเลยไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะร้อนนะ อันนี้เย็นฉ่ำทั้งรถแน่นอนนะคะ ด้านให้ชมกันแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะคะเผื่อใครที่แบบว่าเออไม่สะดวกเดินทางมานะคะ ก็ชมผ่านนะคะรีวิวตัวนี้ได้นะคะน้องเกมก็ให้ชมกันสำหรับแอร์ก็ปรับได้นะคะ ตามระดับเลยนะคะ เป็นแบบพัดลมหรือว่าแบบแอร์นะคะ ความเย็นเท่าไหร่ เกียร์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขับง่ายโยก ที่เบรกมือก็จะอยู่ทางด้านล่าง ด้านล่างตัวนี้นี่ด้านล่างของเกียร์ นี่เลยนะคะ เบรกมือนี่นะคะคันนี้นะย้ำกันอีกทีว่าราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับรถตู้เครื่อง สามพัน รถปี สองพันสิบห้า คุ้มสุดๆเลยนะคะสำหรับรถตู้คันนี้ใครที่แบบว่ากำลังมองหาหรือว่าอยากได้ไปใช้งานนะคะ ไว้เป็นประกอบอาชีพส่วนตัวนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ เข้ามาชมเข้ามาดูกันได้ มีทั้งหมด สาม สาขานะคะสะดวกที่ไหนก็เข้าไปชมได้ที่นั่นเลยนะคะ อีกหนึ่งคันวันนี้นะคะสำหรับตู้ทึบของเรานะคะ สีเหลืองอร่ามขนาดนี้เลยนะ บอกได้เลยว่าคันนี้เท่สุดๆนะคะ ใครที่แบบว่ากำลังมองหารถตู้ทึบเนี่ยต้องรีบเข้ามาชมอันนี้เลย คือแบบว่าสะดวกนะคะ แล้วก็สารพัดการใช้งานแถมเอ่อเรื่องพื้นที่เนี่ยนะคะ ก็กว้างขวางมากๆด้วยนะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ Revo ต่อเดียวเครื่อง สองจุดสี่ ตัว J รถปี สองพันสิบสี่ นะคะคันนี้บอกได้เลยว่าเยี่ยมมากๆนะคะ มาพร้อมกับล้อเดิมๆนะคะล้อกระทะแล้วก็ทางด้านตาไฟเนี่ยนะคะ ดวงใหญ่มาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟสูงนะคะ อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลายๆเท่ๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้สภาพฟิล์มนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับบานหน้าแล้วก็บานข้างนะคะ ไม่มืดจนกันไม่มืดจนเกินไป แล้วก็ไม่สว่างจนเกินไปนะคะสำหรับทางด้านตู้นี่ก็นี่สูงพอสมควรเลยมีสัญญาณไฟนะคะ ทางด้านหลังคาให้เรียบร้อยนะ นี่ แล้วก็ที่เติมน้ำมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนทางด้านท้ายนะคะ มีที่เหยียบขึ้นลงนะคะ ได้สะดวกสบายเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทางด้านเปิดประตูเปิดเนี่ยนะคะ บอกได้เลยว่าโหแจ่มมากๆ มีสัญญาณไฟเบรกแล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ ทางด้านหลังตู้ข้างบนเลย เห็นไหมเอ่ย สีแดงก็ไฟเบรกนะคะ สีเหลืองก็ไฟเลี้ยว มีทั้งสองฝั่งนะคะ นี่ นี่ก็มีที่เหยียบขึ้นลงนะคะ มีไฟเบรกไฟท้าย อันนี้ก็สามารถเปิดได้นะคะ กดปุ่มนี้แล้วก็เปิด แล้วเปิดสองฝั่ง นี่นะคะ ถ้าเปิดทีละอันปุ๊บ แล้วก็ดึงมา นี่นะคะ ภายในจะเป็นเอ่ออลูมิเนียมนะคะ หรือว่าเหล็กสแตนเลสอะไรประมาณนี้นะคะ ถือว่าทึบมากๆนะคะ แล้วก็สูงด้วย นี่ให้ชมกัน แล้วก็ตรงช่องตรงนั้นนะคะ ก็คือมันไม่ได้ทะลุนะคะคุณลูกค้า มันคือแบบว่าวางของได้อะไรได้ ระบายอากาศได้นะคะ นี่ ภายในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทางด้านตู้ นี่ เห็นไหมคะ บอกแล้วว่าพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับตู้ทึบอันนี้ รถตู้ของเราก็เช่นกันนะคะ คุณภาพแล้วก็ประโยชน์หลากหลายไม่แพ้กันเหมือนกันนะ นี่ ทางด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกสบาย สีเหลืองแจ่มจ้านนะคะคันนี้น้องเกมชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีเหลืองนะคะ แลดูแบบว่าสดแล้วก็มีสีสันแบบไม่แบบมาแลน่าตื่นตาตื่นใจนะคะ นี่ค่ะคอไปต้องปิดพร้อมกันนะคะ แล้วก็ต้องงัดฝั่งนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวให้ชมเนาะ นี่รีวิวเองนะคะ รีวิวเองทำเองเลยนะคะ นี่ปิดไปก่อนนะคะ แล้วฝั่งนี้ก็ปิดตาม ให้ตรงล็อกนิดนึง แล้วก็ปิดตามไป แล้วก็จะมีที่ล็อกพอดีเลยนะคะสำหรับตรงนี้ที่ล็อก นี่นะคะ นี่แจ่มมากๆเลยคันนี้นะคะคุณลูกค้าใครสนใจก็เข้ามาชมรถกันได้ มาสอบถามมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ เดิมๆทั้งคันสไตล์สีเหลืองแจ่มเงาวับนะคะ ช่วงล่างดีนะคะ ไม่มีงอแงไม่มีช้ำเลยนะเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องนะคะ นี่นะคะ ว้าวสำหรับห้องเครื่องของเรานะคะ ห้องเครื่องมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ตัวช่วยกระจายแรงเบรกดีเยี่ยมสุดๆเลยนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นตัวช่วยเป็นตัวเบรกที่แบบว่าทำให้รถแต่ละคันที่มีระบบนี้ตัวนี้นะคะ มีประสิทธิภาพดีมากๆนะคะ บอกไว้เลยว่า เยี่ยมมากๆ แล้วก็นะคะสภาพโดยรวมโดยรวมเนี่ยนะคะ โครงสร้างเดิมๆไม่มีการสลับสับเปลี่ยนแน่นอน แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่องหนึบเครื่องทนทาน ให้ดูนะคะ การดูแลรักษาความความสะอาดของเรานะคะ คือใหม่หมดเลยทั้งคัน เพราะว่าเราดูแลรักษาทำความสะอาดเป็นอย่างดี พลาสติกก็คือพลาสติกนะคะ ถ้าเป็นเหล็กก็คือเหล็ก อลูมิเนียมก็คืออลูมิเนียมนะคะ นี่ให้ชมให้มาชมกันถึงที่ได้เลย ทดลองขับก็ได้นะคะ และแน่นอนนะคะ เราพาไปชมภายใน สำหรับภายในนะคะ เป็นสีดำนะ แล้วก็เบาะเป็นลักษณะเบาะหนังสีดำทำความสะอาดง่ายนะคะ ไม่เปื้อนยาก แล้วก็สามารถปรับได้ตามสรีระคนขับด้วย เพราะว่าเบาะฝั่งคนนั่งกับคนขับเนี่ยนะคะ เป็นเบาะแยกกันนะคะ สามารถเลื่อนปรับได้ นี่ ขออนุญาตใช้มือเดียว นี่นะคะ ปรับได้นะคะ ตามสรีระแต่ละท่านเลยนะคะ ให้ชมกันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับถุงลมนิรภัย แอร์แบ็ก สองลูกนะคะ ทางด้านหน้า ทางด้านหน้าจอนะคะ ฟังก์ชันเครื่องเล่นก็ อันนี้เสียงไม่ต้องตกใจนะคะ มันเป็นเสียงแค่สัญญาณเตือนว่าเราเปิดประตูเฉยๆนะคะ ก็จะให้ชมกันทางด้านวิทยุนะคะ เครื่องเสียงเล่นได้ทุกโหมด เชื่อมบลูทูธได้ ฟังวิทยุได้ เอ็ม พี สาม ได้นะคะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีพอร์ตให้เสียบเพิ่มเติมนะคะ ใช่ช่องนี้ ขออนุญาตปิดแล้วกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ทางด้านแอร์นะคะ ปรับได้เช่นกันแบบ manual นะคะ ความเย็นระดับหรือว่าจะปรับตำแหน่งการระบายแอร์ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับช่องกระจายไฟให้หนึ่งช่องทางด้านนี้นะคะ นี่แถบคนขับ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ห้าเกียร์ เดิมๆ สไตล์เดิมๆ คันนี้นะคะ ย้ำเลย ลืมแนะนำนะคะ เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว J นะคะ รถปี สองพันสิบห้า ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ส่งเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น ใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารุ่นนี้ สไตล์นี้แบบนี้อยู่ ต้องรีบเข้ามาชมกันเลยนะคะ มีหลากหลายรุ่น อ่ะ มีหลากหลายการใช้งานนะคะ สำหรับรถตู้ทึบคันนี้นะคะ สีเหลืองแบบเท่ๆเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ แจ่มจัดชัดจริงนะคะโหน้องเกมชอบนะคะ มันเป็นสีเหลืองแล้วมันก็ดูยิ่งมองก็ยิ่งไม่เบื่อนะคะ นี่ สองคันวันนี้ ฝากไว้แล้วกันนะคะสำหรับสองคันวันนี้ใครที่ชื่นชอบหรือว่าใครที่สนใจนะคะ รถตู้ทึบแล้วก็รถตู้วิ่งส่งนักเรียนนะคะ ใครสนใจก็สอบถามกันรายละเอียดกันเข้ามาได้นะคะสองคันวันนี้แน่นอนเลยนะคะหลากหลายประโยชน์การใช้งานจริงๆ แล้วออกรถกับเราเนี่ยนะคะ ได้โปรโมชั่นช่วยผ่อน แปด เดือนนะคะ ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือน แล้วก็มีประกันช่วยเหลือฉุกเฉินแถมให้อีก หนึ่ง ปีเต็มนะคะ บอกได้เลยว่าบริการหลังการขายเนี่ยมีแน่นอนนะคะ เราดูแลคุณลูกค้าตั้งแต่เข้ามาชมรถกับเราตั้งแต่ก้าวเข้ามาเราดูแลทุกขั้นตอนอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะน้องเกมก็ต้องขอฝากไว้นะคะสองคันวันนี้ใครที่สนใจก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าทักแชทขอชมรูปหรือว่าชมมุมอื่นเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับการรีวิวนะคะน้องเกมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ